แล้วพี่น้อง ก็มาต่อคลิป ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเสิร์ฟกุ้ง กุ้งก็ บ่ได้นั่นดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากเลือกบ่ได้มีขี้เหนีย มันสวยอยู่ ใครอยากกินกุ้งเต้นมาเด้อ สิเลือกไปก่อย โทรศัพท์เด็กตก ก้อยกุ้ง มีตัวใหญ่ เดี๋ยวตอนแรกก็ยังสิได้ พยายามต่อพี่น้อง มีดไปใส่บ่ซะ น้องเอ้ย เจ้ยกำลังสิก้อย ก้อยใส่มะกอก มะกอกสุกพี่น้อง มันใส่มะกอกกอกพอมะกอกสุก เอ้ย กุ้งเต้นพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ใส่ข้าวคั่วใส่อีกก็ได้ โอเค ใส่อีก มาเผ็ดดอกมาพริก โอเค ใส่ปลาแดก ใส่ แป้งนัว ใส่หลายบ่ได้มันสิเบิดบ่มีเงินซื้อแป้งนัวก็ดิ ใส่ปลาแดกขาดบ่ได้คือปลาแดกพี่น้องเอ้ย ใส่หน่อย เอา ใส่เลย คน ครับปลาแดกใส่ลูก
ที่สมอยู่
ใส่เกลือนิดนึง
น้ำลายใหญ่
ยังยังมาทันได้ยังน้ำลายไหลเลยหอมมะกอกเนาะ หอมมะกอกพี่น้องเอ้ย กอกสุกซะ กุ้งมีแต่ตบบึบบึบ
จำสอนมัน
สอนหมู่ใดหลายๆใด
มันตัวน้อย
สอนกับอันบ่น้อยหั้นใด มื้อน่ะแบ่งครึ่งเฮ้ย
เมื่อคืนนี้ก็ได้ซ้ำนี้อยู่บ่
อืม ชิม ชิมชิมชิม เบิ่งคนชิมพี่น้องเอ้ย พู้น เอาผักมายุบด้วยค่ะ
สุดยอด
ยุบผัก กระโดนอยู่นอก ลองยุบผักดู
พอละ
พอแล้ว อืม แม้แต่กินก็ยังแบบหอมมะกอกเลย แต่บ่กล้ากินพี่น้อง บ่กล้ากินดิบ
เค็มๆนิดนึง
นะป้านเอาผักกระโดนมายุบอยู่ได้ ใจเย็นๆบ่ได้กินจักเทื่อดอก กุ้งมันเต้น กุ้งเต้น ยุบ เอ้ย อ้า แซ่บบ่ แซ่บแล้วผักกระโดนสิฝาดๆได้หนึ่งเนาะ เอาออก ผู้ใดกินดิบก็แบ่งออกข้อยสิกินสุก บ่อยากสมบ่ ก็พอแล้ว ไปกินข้าวค่ะ ให้ขัวไปเลยว่าซะ บ่ได้กินดิบว่าซะ สิได้ขัวบัดนี้ โอ้ย หากินอย่างเดียวบัดนี้ เพราะว่าในเรือนบ่ค่อยกินดิบปานใด ลองชิมเบิ่ง เพราะว่าตอนดิบน่ะบ่กล้าชิม ผักกระโดนยุบ โอ้สิได้กินอยู่บ่เนาะ สิร้อนๆ ผักกระโดนยุบพี่น้องเอ้ย อืมหอม อืม แซ่บๆพี่น้อง อืม แซ่บๆแซ่บ โอเคพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องมาเบิ่งคลิปตอนกินบัดนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยรวยสบายดี